สวัสดีทุกท่านนะท่านผู้ชม ผมอยู่ที่บนยอดเขาสแกกังณวัดสังกัดรัตนคีรีเมืองอุทัยธานีนั่นเองที่นี่ก็คืออีกสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งถ้าท่านเดินขึ้นบันได สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นขึ้นมา ท่านจะพบกับ มณฑปแห่งนี้นั่นเองตามผมมาว่าข้างในมีอะไรตาม CHANAVEE มาเลยถอดรองเท้าก่อนนะอ่า ตามผมมา ในเนี่ยเย็นมาก ลมมันมาทั่วทิศเลย ข้างในมณฑปเรานะครับประดิษฐาน องค์พระพุทธบาทจำลองให้ตากล้องเข้าไปดูเลยว่าเป็นยังไง เป็นพระพุทธบาทเก่า นะฮะ สาธุท่านผู้ชมถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE นะครับ ผมอยู่บนยอดเขาสแกกังณวัดสังกัดรัตนคีรี นะครับตำบลน้ำซึมเมืองอุทัยธานีนั่นเอง นะ ท่านสามารถตีคลองได้ไม่ใช่ปัญหา ใครเดินไม่ไหวมีรถ มันจะมีทางขึ้นมาแบบสบายมากเลยจอดด้านหน้าแล้วเดินมาหรือใครจะเป็นยอดมนุษย์ ท่านสามารถเดินขึ้นบันได สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นมาได้แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นทำไมผมต้องเรียกใช้ว่ายอดมนุษย์เพราะท่านจะต้องเดินลงไปอีก สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น คุ้มค่าเมื่อได้มาเยือนสายบุญผมขอบอกเลยว่าแนะนำมาแวะเวียนมาแถวนี้จะผ่านหรือเจาะจงมาท่านมาที่นี่ได้เลยกับมณฑปพระพุทธบาทหลังนี้นั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวผมบอกข้อมูลคร่าวๆก่อน นะฮะ เดิมเมื่อปีพระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ท่านเจ้าคุณพระสุนทรมณีใจนะครับอำนวยการสร้างนะฮะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ถูกเพลิงป่า ไหม้ นะฮะ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สร้างขึ้นใหม่โดยท่านเจ้าคุณพระราชอุทัยกวีพุทธและคณะกรรมการดังต่อไปนี้นะครับประธานหน่วยการทั่วไปก็คือท่านเจ้าคุณพระราชอุทัยกวีพุทธรองประธานคือนายพลวงศาโรจน์ฝ่ายวิชาการนายประยุทธ์พัวพัฒนกุล นะครับประธานควบคุมการก่อสร้างคือท่านเจ้าคุณพระอุดมธรรมพานสมรองประธานนายควรพรพิบูลนายอุทัยบุญยเศรษฐ์และคณะกรรมการนั่นเองและนี่ก็คือข้อมูล นะครับมณฑปหลังนี้นะฮะ ผมบอกเลยนะครับที่วัดสังกัสรัตนคีรีเรา มีจุดให้ท่านได้เที่ยวชมกราบบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อีกมากมายนะครับท่านขึ้นมาบนนี้รับรองไม่ผิดหวังนั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปต่อยอดนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้ต่อไปวันนี้จบอยู่ที่วัดสังกัสรัตนคีรีบนยอดเขาสแกกังนะครับภายในนะครับมณฑปพระพุทธบาทนั่นเอง มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาและถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอันทรงคุณค่าแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ สวยงามมากเลย สวยจริง
ขอขอบพระคุณสี่พันกรุ๊ปการบัญชี เอส เค Air and Service ตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง ข้าวแกงน้องเนยเพชรถึงยี่สิบห้า เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ เจ้านางนวดแผนไทย หลวงพี่ปอพระประหลัดภูมิพจน์ชยธรรมโม ย่าจันโถกวน สุขคิริคาเฟ่ แม่แก้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ จ้าเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง แม่แบนขนมไทยบางกระบัว มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว ช่างอเล็กรีโนเวท ยี่สิบสี่ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง บ้านโรงไม้คาเนฟรอน ซินเต็กไลท์ เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย อิ่มฮับสาขาพระประแดง เจ้าเหลียวลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง และคอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่